รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับบอกเลยครับคุณผู้ชมว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นทั้งนักร้องและก็นักแสดงที่มีความสามารถมากระดับตุ๊กตาทองเลยทีเดียวละครับ นอกจากบทบาทการเป็นศิลปินเป็นนักแสดงแล้วนะครับเธอคนนี้เป็นคุณแม่ที่สุขภาพเนี่ย fit and firm มากๆเลยแต่เห็น healthy แบบนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรมาให้รายการ Dr.Smith ของเราช่วยบ้างนะครับไปเจอเธอพร้อมๆกันเลยครับพี่นุ๊ก สุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยาครับสวัสดีครับพี่นุ๊กครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แหมนะครับ
ก่อนอื่นขออะไรอย่างได้ไหมคะ
ทำไมครับพี่นุ๊ก
อ้า
อะไรครับ
ยคุณหมอที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
โอ้ตายละนะครับ voucher ครับฟรีครับตรวจเอาเลยครับวันนี้ แหมดีใจมากได้เจอพี่นุ๊กวันนี้นะครับเราไม่มีโอกาสได้เจอกันนะ
เช่นกันค่ะ ไม่เคยค่ะ
ได้ติดตามผลงานของพี่นุ๊กมาตลอดเลยนะครับ
ใช่ ค่ะค่ะเช่นกันค่ะแอบปลื้มอยู่เบาๆค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่นุ๊กตอนนี้สบายดีนะครับ
ค่ะ สบายดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับบทบาทชีวิตตอนนี้ อัปเดตให้พวกเราฟังกันนิดนึงครับ
ก็ ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ของลูกทั้งสองคนลูกชายนะคะ
นะ สนไหมครับเนี่ย เห็นแอบแบบ
อืม
<laughs> ดูแล้วนะน่าจะไม่เบา
ก็ น้องก็จะเป็นสมาธิสั้นด้วยเพราะฉะนั้น้เนี่ย
โอ ครับ
ก็ค่อนข้างจะซนนะคะคุณหมอก็น่าจะทราบ
อืม ครับ
ทั้งสองคนเลยค่ะก็ 11 ขวบกับ
อืมครับ อืม
9ขวบ
ครับ
ค่ะเป็นหนุ่มกันแล้ว
เขาว่าเด็กที่แบบมีแบบเรื่องสมาธิสั้นเนี่ยมักจะมีพลังในตัวเยอะแล้วเขาก็มีความฉลาดในแบบของเขาที่คุณแม่ต้องตามไม่ทันเนาะ
ใช่ค่ะ คือเราก็จะต้อง ถูกต้องค่ะเราก็ต้องมี energy ให้ได้เท่าเขาแล้วก็บางทีเนี่ยก็ต้องพยายามเบรกเขาด้วยการให้เขาทำในสิ่งที่เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเพราะถ้าอันไหนที่เขาสนใจเขาก็จะอยู่กับมันได้ยาวนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ๋อครับ อืมโอ้โหก็เป็นโชคดีของน้องๆนะครับที่มีคุณแม่ที่ใส่ใจและก็ดูแลอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ขอบคุณค่ะ
นะครับพี่นุ๊กตอนนี้มีผลงานอะไรฝากให้กับพวกเราบ้างไหมครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะคะถ้าเป็นงานนอกวงการนะคะก็จะมี supplement ค่ะทำ
อ๋อ
supplement เป็น N1 ค่ะ
เขาเป็นคนใส่ใจสุขภาพตลอดเลย่
ใช ค่ะอยากรู้ก็ไปตามดูใน IG ได้ค่ะ
ติดตามได้นะครับ อืมครับ
แล้วก็ยังมี ละครค่ะทางช่อง3ก็
ครับ
อะไรนะคะ <laughs> กุหลาบตัดเพชรค่ะ
โอเค
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ทางช่อง True for You ค่ะ
ครับ โหยไหนๆก็ตามนะครับผลงานเยอะอย่างนี้ดูสุขภาพแข็งแรงอย่างนี้แต่มารายการเราโดยมากนะพี่แขกรับเชิญผมเนี่ยก็มักจะมีปัญหาสุขภาพป่วยบ้างแหละหรือว่าสนใจในโรคอะไรบางอย่าง
ค่ะ จริงๆก็มีหลายโรคนะคะที่น่าสนใจแล้วก็บางทีก็เป็น
ครับ
เรื่องราวที่เราคือรู้ไว้มันก็ป้องกันไว้ดีกว่าใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
หนึ่งเรื่องที่แบบว่าอยากรู้มากๆเลยค่ะคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรม
โอ้เพราะเป็นคุณแม่ด้วยใช่ไหมก็จะกังวล
อ่า ใช่ค่ะ บางทีก็เอ๊ะหรือจะมีอีกคน
อืม
<laughs> จริงๆ
<laughs> ดีไหมอะไรอย่างนี้
ถามเผื่อคุณแม่หลายๆคนด้วยละกันค่ะ
อืมครับครับครับ
ว่าโรคอย่างโรคพันธุกรรมโรคเลือดอย่างเช่นธาลัสซีเมียตอนเด็กๆเนี่ยก็เราก็จะได้เรียนเหมือนกันนะคะธาลัสซีเมียเราก็รู้ว่าเป็นโรคที่สมัยก่อนนะคะอันตรายมาก
อืม อืมครับ ครับ อื
น่ากลัวมากคือเป็นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มอืมอืม ใช่ไหม หรือบางครั้งก็เรียกว่าโอ้โหรบกวนตลอดชีวิตเลยทีเดียวไม่รู้จะรักษากันยังไงนะครับจริงๆความกังวลของพี่นุ๊กเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เกินเหตุไปเลยเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มีธาลัสซีเมียเยอะมากครับพี่
ใช่ไหมคะ
ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับประชากรประมาณ 30% นะครับหรือว่า1ใน3นะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีไอ้เจ้ายีนหรือว่าพันธุกรรมเกี่ยวกับธาลัสซีเมียเนี่ยซ่อนอยู่นะครับ
อุ๊ย
1ใน3เลยนะเดินมาประมาณแบบ3คนเจอ1นะเพราะฉะนั้นถือว่าเยอะมากนะครับ
อ๋อ แต่ที่เป็นจริงๆนี่มีเยอะไหมคะ
อาการและก็ความรุนแรงเนี่ยมีต่างกันไปนะครับแต่เด็กเกิดใหม่เนี่ยนะในแต่ละปีนะครับพบว่ามีภาวะธาลัสซีเมียเนี่ยอยู่ถึง
ค่ะ
12,000 คนต่อปีเลยทีเดียว
อุ๊ยอย่างนี้เราจะพอเช็คหรือว่าทราบได้ไหมแล้วก็
จะยังไงดี ใช่ไหมครับ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยถือว่าอันตรายมากแล้วอย่างสมัยนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมหรือมีเทคโนโลยีหรือมีอะไรที่จะช่วย
อืม อืม จะจัดการมันยังไงดี บางท่านรู้แล้วว่าเอ้ยเรามีนะทางพันธุกรรมเรามีซ่อนอยู่คู่ชีวิตเรามีหรือเปล่า
ค่ะ อ้อ
นะครับแล้วจะมีวิธีการจัดการยังไงเดี๋ยววันนี้พาพี่นุ๊กไปเจอกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับเพราะฉะนั้นนะครับคงไม่มีใครให้คำตอบเราได้ดีกว่าท่านอาจารย์ท่านนี้แน่นอนครับท่านอาจารย์พรชนกเอี่ยมสิริรักษ์ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พี่นุ๊กครับคุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอทางด้านโลหิตวิทยาเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะที่สุดแล้วกับคำตอบเรื่องเกี่ยวกับธาลัสซีเมีย
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ไหมคะ
นะเพราะเป็นโรคเลือด
ค่ะ
แล้วก็เจอในเด็กเกี่ยวกับพันธุกรรมด้วยโอเคไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
นะครับด้วยความมั่นใจนะครับคุณหมอ
<laughs> ด้วยความยินดีค่ะ
วันนี้เราคุยกันสบายๆนะ
<laughs> ถามก่อนอื่นเลยได้ไหมคะอยากจะรู้มากๆเลยว่า
ด้วยความที่ พี่นุ๊กกังวลมากเนาะ ยังไงครับ
ตั้งแต่คุณหมอพบคนไข้มาเนี่ยนะคะในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะไหมคะที่เป็นธาลัสซีเมียค่ะ
อืม
ก็โรคธาลัสซีเมียเนี่ยก็พบประมาณ 1% นะคะแต่ถ้าเกิดในแง่ของพาหะของโรคเนี่ยประเทศไทยเนี่ยพบได้ประมาณ
อืม อืม
40% ของประชากรนะคะซึ่งสูงมาก
โอ้โห เยอะกว่าที่ตัวเลขที่เราหามาอีกเนาะ 40% นี่คือมีแบบซ่อนๆอยู่
ใช่ค่ะพวกนี้จะซ่อนๆอยู่ถ้าเราไม่มีการมาตรวจเลือดเนี่ยบางทีเราไม่รู้
ครับ ก็คือปะปนอยู่นะครับ
อืม ประเภทพาหะเนี่ยค่ะเราพอจะทราบไหมคะว่าเราเป็นพาหะหรือไม่หรือว่าจะต้องเช็คอย่างเดียวคะมีอาการอะไรที่พอจะบอกได้ไหมคะ
ธาลัสซีเมียเนี่ยถ้าเป็นพาหะของโรคเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีอาการค่ะอาจจะมีในส่วนใหญ่เด็กเนี่ยอาจจะมาตรวจเจอเวลาที่ไม่สบายมาตรวจเลือดแล้วพบลักษณะของเม็ดเลือดแดงเนี่ยหน้าตาผิดรูปไปตรงนั้นเนี่ยคุณหมอก็อาจจะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตรวจต่อหรือตรวจเพิ่มเติมอะค่ะ
ไม่เริ่มผิดปกติไปอย่างเงี้ย ครับ ครับผมก่อนจะไปเรื่องอาการนะครับจริงๆธาลัสซีเมียเนี่ย
อืม ค่ะ
มันแบ่งออกเป็นหลายชนิดด้วยกันใช่ไหมครับจริงหลักๆเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่ประเภทกี่ชนิดยังไงบ้างครับ
อืม
ค่ะคือโรคธาลัสซีเมียเนี่ยมี2ชนิดใหญ่ๆนะคะ
ครับ
ชนิดแรกเนี่ยก็คือเรียกว่าแอลฟาธาลัสซีเมีย
ครับ
ซึ่งตรงแอลฟาธาลัสซีเมียเนี่ยก็คือจะเกิดจาก ฮีโมโกลบินชนิดแอลฟาที่มีการสร้างผิดปกติถ้ามีความผิดปกติของยีนแอลฟาที่ 1-2 ยีนเนี่ยอาจจะทำให้คนไข้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจจะเป็นแค่พาหะของโรคมีแค่ลักษณะของเม็ดเลือดแดงเนี่ยหน้าตาผิดรูปแต่ถ้าเกิดผิดปกติตั้งแต่3ยีนขึ้นไปเนี่ยคนไข้อาจจะมีอาการปานกลางถึงมากได้นะคะคนไข้อาจจะต้องได้รับการรักษา
ครับ ครับ ครับ
นะคะส่วนถ้าเกิดเราผิดปกติทั้ง4แบบของอัลฟาเนี่ยคนไข้อาจจะเสียชีวิตตั้งแต่ในครรภ์หรือว่า
ครับ ครับ
คลอดออกมาแล้วเสียชีวิตก็เป็นได้อะค่ะ
ครับ คุณนุ๊กงงไหมครับ
ไม่ค่ะกำลังนึกถึงเพราะว่าตอนสมัยก่อนจะมีการ์ตูนไงคะที่เข้าไปมีฮีโมโกลบินมีเม็ดเลือดแดง <laughs> ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม อ๋อ ขยายความคุณผู้ชมนิดหนึ่งเนาะ เรื่องของธาลัสซีเมียมันแบ่งเป็นชนิดอัลฟากับเบต้า
ค่ะ ค่ะ
อัลฟาเนี่ยมันมี4ตำแหน่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าเสียไป1
ใช่
ก็ยัง
ก็อาจพอ
ยังไม่มีปัญหา
โอเค
ไหว
ใช่ค่ะ
เสียไป 2
ก็ยังพอไหวค่ะยังสร้างได้อยู่ใช่ค่ะ
มี ถูไถได้ เสียไป3เริ่ม
เริ่มมีปัญหาก่อให้เกิดโรค
อาการไม่ค่อยดี เสียไป4
อันนี้อาจจะมีปัญหาคือเสียชีวิตตั้งแต่ในครรภ์
เสียชีวิตตั้งแต่ในท้อง
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเบต้าล่ะครับ
ส่วนเบต้าเนี่ยอันนี้ต่างจากแอลฟานิดนึงค่ะเบต้าเนี่ยถ้าผิดปกติที่1ตำแหน่งเนี่ยคนไข้ก็อาจจะเป็นพาหะ
เพราะเบต้ามีแค่ 2 มีแค่ 2 ตำแหน่งรู้จักกันคร่าวๆแล้วนะครับทั้งชนิดอัลฟาและก็เบต้านะครับพี่
มีแค่ 2 ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นุ๊กครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าครับเรามาติดตามกันต่อนะครับว่าถ้ารู้หรือก็สงสัยว่าเรามีโอกาสเป็นโรคนี้เนี่ยจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างใน Dr.Smith ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ